มายาน้ำยา FallDy เอาล่ะทุกคนผมจะบอกวิธีหลบปืนใหญ่ทูซิโร่ให้ อันดับแรกทำเป็นเดินอันดับสอง ยืนนิ่งไม่โดนร้อยเปอร์เซ็นต์ สุดยอดสุดยอดเลย <laughs> เอ อ
Move out and grab the cheese.
เอ้ยขอเขย่ายาแป๊บนึงนะขอเขย่ายาก่อนเขย่าหนึ่งเขย่าสอง สวยสวยสวย สวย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 
Through a mouse has been tied to a rocket.
ไอ้เชี่ย อ้า ฮึบ ฮึบ เจอไม่ตายไม่ตาย
A mouse is nasty.
part สิบสองไงล่ะทูซิโร่ part สิบสองไงล่ะเออนี่แหละข้อดีของ part สิบสองนะ ไม่นะไม่นะ
A mouse has been caught.
มาละน็อกสองว่ะ
A mouse has been tied to a rocket. Bye-bye.
มันรู้ได้ยังไงวะ มันรู้ได้ยังไงวะเนี่ยโอ้ my god ของแปลงก่อนแป๊บหนึ่ง แปลงเป็นอะไรดีวะ ทูซิโร่เฟรมอยู่ชั้นล่างแน่จริงหาเฟรมให้เจอดิเออเอาวะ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 เออเออเฟรมอยู่ชั้นล่างแน่จริงหาเฟรมให้เจอดิเอ้ย มันมีเวลากลับล่างอ่ะเอ้ยไม่ได้หรอกทูซิโร่ฆ่าเฟรมไม่ได้อยู่ดีแหละเฟรมเก่งมากนะ เอ้ยจอย เอ้ยเดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเฟรมมีเกมเฟรมมีเกมทูซิโร่เฟรมมีเกมเฟรมมีเกมเฟรมมีเกมแป๊บนึงเออขวดไหนขวดจริง เออ เออขวดไหนขวดจริง เร็วเร็วสไปมาทูซิโร่ ขี้โกงอ่ะขี้โกงอ่ะเออเหลือสองขวดเหลือสองขวดมาเอาเลย เฮ้ย วางก่อนแอลฟาเออขวดไหนขวดจริง เฮ้ยเลือกให้ดีเลือกให้ดีเลือกให้ดี มึงเก่งจังวะฮะมึงเก่งจังวะทูซิโร่มึงเก่งจังวะฮะมึงมัดเลยอ่ะมัดเลยมัดเลยเอาเอามัดเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยฟ้าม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 าเรารู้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 อ่ะฟ้าฟ้าไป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  เอลฟ้ามาตีเบบ เหลือจะเชื่อ เอาใหม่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  อ้ามาตีแฟมา สวย เออเออเอาว่าอ่านี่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 เอาใหม่เอาใหม่มาเล่นกับเฟรมใหม่รอบหนึ่งด้านซ้ายมีชามสามอันวางเรียงอยู่นะมาแบบมาทายว่าชามไปไหนมาเลยมาเลยด้านซ้ายมาวิ่งซ้ายมาเดี๋ยวเฟรมส่งสัญญาณนะไปไปใหม่ใหม่เลยไปใหม่เลยไปใหม่เลย เฮ้ยเอาป้าเพิ่งออกเดี๋ยวศึกศึกแห่งศักดิ์ศรีว่ะศึกแห่งศักดิ์ศรีว่ะ ศึกแห่งศักดิ์ศรีว่ะแป๊บนึงนะ โอเคโอเคมาเหมือนเดิมแต่ว่ารอบนี้เฟรมวางห่างหน่อยทูซิโร่จะได้ตีฟาดไม่ได้มาเลยมาเลยมาเลยมา มาเลย
Nope.
ให้อีกรอบหนึ่งให้อีกรอบหนึ่ง
Nope.
ใช่เปล่า โอ้เฟรมนี่ดวงดีเหมือนกันนะเนี่ยเอามัดไหมมัดไหมให้โอกาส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  อยากหลบกระสุนปืนใหญ่ไม่ใช่หรอก สวัสดีทามทามครับผมสวัสดีครับ ไม่อัพก็ได้ตามใจ ไม่ต้องหลบทุกคนยังไงดิงโก้ก็ยิงไม่โดน เห็นไหม ธรรมดาธรรมดาเฮ้ย ชอบชอบอ่ะชอบ ไปเลยไปเลยอาร์ตทำอะไรอาร์ตทำเลยเออทำเลยทำเลย สวย เนี่ยไว้เนี่ยไว้เนี่ยไว้ เฮ้ยแมวแมวอาร์ตไอ้ยายับไอ้ยา คุณเหลือจะเชื่อ คุณเหลือจะเชื่อ คุณเหลือจะเชื่อจริง แฟร์ไหมแฟร์ไหมแฟร์ไหมเออแฟร์ไหมแฟร์ไหมโอเคลงไปแล้วลงไปลงไปลงไปพี่พี่จะซ่อนพี่จะซ่อนโอเคไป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 สุดยอดเลย สุดยอดเลย
A wedge of cheese has been pushed through.
สุดยอดเลย เออ เออมาดิงโก้ดิงโก้ขึ้น มาดิงโก้
A wedge of cheese has been pushed through.
สงสัยว่าอันไหนดิงโก้หยิบอันนั้นแล้วก็โยนไปเลยเห็นไหม เออ ให้ให้ได้สองอันให้ได้สองอัน
The mice have picked up some cheese.
ฮะ อ่ะเลือกเลือกอันไหนแล้วโยนเลยเออแต่พี่ไม่แนะนำอันนั้นนะเออพี่ไม่แนะนำอันนั้นจริงๆจริงๆจริงๆพี่พี่ไม่ค่อยแนะนำ ดิงโก้ โอ้มึงแม่นจังวะฮะฮะมึงแม่นจังวะไอ้เชี่ยมีตั้งเยอะตั้งแยะถามจริง
Cheese has been pushed through.
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงพี่พี่พี่เลงอยู่พี่เลงอยู่พี่เลงอยู่ เอามาดิงโก้มาเออถ้าถ้าดิงโก้หยิบถูกรอบนี้นะพี่ให้หกสิบดาวเลยในการในครั้งเดียวนะในครั้งเดียว <laughs> มันเลือกนานว่ะมันเลือกนานว่ะ <laughs> มันเลือกนานว่ะเฮ้ย ใช่ไหมอ๋อ ดิงโก้ มันโกงอ่ะ มันต้องมี something แน่เลยว่ะ มาเล่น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 กับพี่มามาเล่นกับพี่มามาเล่นกับพี่มาเออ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  เออมาดิงโก้ถ้ารอบนี้ดิงโก้หาเจออีกพี่จะอัปเกรดจากแพ็คหกสิบเพชรเป็นแพ็คแปดสิบเก้าเพชรให้ตามนั้นที่หยิบวางเต็มที่เลือกอันหนึ่งนะเลือกเลยอยากเลือกอัน ไหนเลือกเลย
A mouse has been rescued.
นะเดี๋ยวพี่จะอัปเกรดแพ็คให้นะ เสียใจด้วยนะดิงโก้ เออสวย เฮ้ยแอลฟ่ามาหาพี่ตรงแจกันดำหน่อยดิมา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 ดิ เออเอางี้แอลฟ่าพี่ให้ทางเลือกนะถ้าแอลฟ่าจับได้พี่ถือว่าหกสิบเพชรหายไปแต่ถ้าจับได้อาร์ตเอาไปแปดสิบเก้าเพชรเออเอ้ยเอาไปแพ็คแปดสิบเก้าบาทโอเคไหมเมื่อมามาหยิบครั้งเดียวหยิบแล้วก็วางแล้วก็ตี เออหยิบไปวางข้างล่างแล้วก็ตี ประหยัดตังค์ very good ไปไปตังค์แล้วไม่เสียตังค์แล้ว นี่ไงจะแกล้งพี่เหรอฮะฮะจะแกล้งพี่เหรอ สวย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 เฮ้ยอาร์ตมานี่อาร์ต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 นี่มานี่พี่อยากลองหน่อยพี่อยากลองหน่อยนิ่ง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  เอ้ยเอาว่ะได้ว่ะทุกคนได้ว่ะโอ้ได้ว่ะได้ว่ะ
Reach.
ยากว่ะเออยากว่ะ ไม่ได้เลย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  ไม่ได้เลยไปอาร์ตเร็วเร็วเร็วอาร์ตเร็ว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 อาร์ตพี่เชื่อพี่เชื่อในตัวอาร์ตพี่เชื่อในตัวอาร์ต พี่เชื่อในตัวอาร์ตโอเค เฮ้ยได้อาร์ตอาร์ตทำได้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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอาร์ตทำได้ทุกคนอาร์ตทำได้อาร์ตทำได้ เออไปเลยอาร์ตไปเลยเออ ยศแค่นี้พอละนะเราเป็นคนดีนิดนึง อาร์ตอาร์ตอาร์ต warp เลยอาร์ตเชื่อพี่ warp เลย warp เลย warp เลย เอ้ยจอยเฮ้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 ย อ้าวไอ้อาร์ตอะไรเนี่ยเออเออเออ
A wedge of cheese has been pushed through.
เออจอ ยจอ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 ยอาร์ตแมวติดเข็มละเออเออ สุดยอดสุดยอดสุดยอดโอ้โหอาร์ตเอาเรื่องว่ะอาร์ตเอาเรื่องว่ะอาร์ตเอาเรื่องว่ะ
A mouse has been rescued.
เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ อาร์ตอาร์ตสไปอาร์ตอาร์ตสไปอาร์ตสไปอาร์ตสไปโอ้ my โอ้โหสุดยอดอาร์ตโอ้โห
Bye, have a great time.
ว้าวประทับใจว้าวประทับใจอู้อาร์ตเก่งอยู่นะอาร์ตเก่งอยู่นะทุกคน โอ้ โห เหลือเชื่อ เออที่ที่ปลอดที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดเอ้ยเอาป้าเอาเรื่องว่ะอ่าเรียบร้อย
ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ